ของพระพุทธองค์พุทธโคดมที่อริยเมตไตรที่จงลงจุติลงมาที่เราปรารถนาจะติดตามท่านไปนี่แหละมันจะไล่ลงมาถึงภพชาตินี้ที่เราเกิดมาทุกอย่างจะเกิดขึ้นจากสิ่งใดจิตหนอจิตหนอจิตว่างปล่อยว่างทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยบุญบารมีเคยเวียนว่ายตายเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ติดตามเป็นพระมเหสีหรือจะเป็นผู้ที่เคยรับใช้ เบื้องรองเบื้องบาทผู้พระองค์ใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลาทุกอย่างจะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีมาจากเบื้องบนทั้งนั้นขอให้ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรอยู่ที่จิตอยู่ที่กายอยู่ที่วาจาของเราอยู่ที่การระลึกได้ของเรานี่แหละคือบุญนี่แหละคือกุศลให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยจิตของตัวเองทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยนางฟ้านางสวรรค์นางฟ้านางสวรรค์ที่ลงมาจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นจุติเป็นมนุษย์ที่มีรูปโฉมนมขพันที่งดงามมาแต่ภพชาติกุมกรถึงได้บอกว่าแต่ละพระองค์มีดีกันทุกพระองค์มีจิตที่สัมผัสได้แต่ละพระองค์นั่นแหละพระองค์ใดที่คิดว่าตัวเองเป็นพระองค์นั้นแต่ละพระองค์ต้องศึกษาเล่าเรียนด้วยตัวเองอยากให้ศึกษาเล่าเรียนด้วยจิตด้วยตัวของตัวเองจะบอกกล่าวทุกสิ่งทุกอย่างอย่างไปมันไม่ได้มันเป็นกรรมกรรมกรรมอย่างหนึ่งที่ตัวเองนั้นจะลืมเลือนทุกสิ่งทุกอย่างในภพชาติต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการปล่อยวางไม่ได้นั่นนะคือการใช้จิตของตัวเองเปลืองไปมันจะใช้จิตที่บ่งบอกถึงว่าตัวเองนั้นสูงส่งโดยไม่มีรู้รับรู้สิ่งใดในกรรมเวรที่เราเคยทำมาสิ่งใดที่เราสร้างเราทำกรรมนั้นก็คือกรรมคุณงามความดีบารมีก็คือบารมีแยกแยะทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้เกิดมาในชาตินี้ถึงได้บอกว่าต้องชดใช้เวรกรรมต้องมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่าเอาวรรณะหรือจะเอาฐานะของตัวเองมาใช้ในสิ่งเหล่านี้มันจะหมดไปโดยใช่เหตุเราต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่งสมาธิเดินจงกรมสวดพระพุทธมนต์เจริญพระพุทธวนารับใช้ครูบาอาจารย์ใกล้ชิดนี่แหละปิติมันจะเกิดขึ้นอยู่ในจิตในใจของเราเองมันจะออกมาจากจิตของตัวเราเองมันจะออกมาจากการสำนึกได้ว่านี่เนาะเป็นใครมาจากไหนพระองค์ใดเนาะพระองค์ที่สองพระองค์ที่สามหรือจะเป็นพระองค์ใดในมเหสีนั่นแหละจิตของตัวเองระลึกได้ทุกสิ่งทุกอย่างยังมันยังเป็นกรรมเป็นเวรที่ยังเปิดเผยไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผิดกฎของมนเทียนบานเขาอย่าไปทำอะไรให้มันเลยเถิดกว่านี้เลยเดี๋ยววันหนึ่งเจอปู่แล้วปู่จะได้บอกกล่าวทุกสิ่งทุกอย่างอบรมสั่งสอนทุกสิ่งทุกอย่างจะชี้ทางส่องแสงสว่างให้ทุกอย่างมันอยู่มีที่มาที่ไป ถ้าทำสิ่งใดก็ต้องทำการปล่อยวางให้ได้ทำจิตให้สะอาดทำจิตให้บริสุทธิ์เหมือนตัวเองยังไม่ปฏิบัติยังรุ่มยังร้อนยังโลภยังโกรธยังหลงวันหนึ่งปู่มีโอกาสได้ใช้กายสังขารที่บริสุทธิ์แล้วจะชี้ทางส่งแสงสว่างให้ทุกภพทุกภูมิทุกชาติณวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะชี้ทางให้ทุกภพทุกภูมิทุกชาติให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองว่าเกิดมาเพื่อสิ่งใด